พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่น ๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่น ๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการบวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161 สวัสดีครับ สมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลทั้ง 201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD ทางจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังผ่านทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ย้อนหลังได้ทุกวัน ผ่านทาง youtube.com วันนี้มีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นเช่นเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกไปติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 2 ลงวันที่ 1 มีนาคม 2564 พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 มีนาคม 2564 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประกอบกับลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่า จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง พื้นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหาย ซึ่งจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศจีนตอนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ในคืนวันนี้ 1 มีนาคม 2564 ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวพยากรณ์อากาศ ผ่านทางเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไปดูบรรยากาศเก็บตกนะครับในพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ซึ่งเป็นชื่อใหม่นะครับจากเดิมคือชื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 24 นะครับพร้อมเดินหน้าพัฒนาโรงเรียนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายทวีทะนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายปริญญาจุฑาสงฆ์นายสุดใจสุปัญญบุตรนายพินโยหอมไกลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดคณะกรรมการสถานศึกษาและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์นำพวงมาลัยเข้าถวายสักการะพระพุทธนิมิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานเนื่องในโอกาส การเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ จากนั้นนายทวีทะนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์นำคณะผู้บริหารทำพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์หลังจากมีประกาศเปลี่ยนชื่อใหม่จากเดิมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 24 เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์โดยถือฤกษ์มงคล 9 นาฬิกา 9 นาทีในการทำพิธีเปิด นายทวีทะนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์กล่าวว่าวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ทำพิธีเปิดป้ายพร้อมกันทั่วประเทศ 62 เขต ซึ่งเป็นการร่วมมือร่วมใจของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาทั้ง 62 เขต ที่มีการจัดกิจกรรมในโอกาสที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามประกาศเพิ่มสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาจากเดิม 42 เขต และชื่อสำนักงานลงท้ายด้วยเลขเป็น 62 เขต นอกจากนี้ยังมีชื่อสำนักงานลงท้ายด้วยชื่อจังหวัด ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ที่ทุกคนภาคภูมิใจ เนื่องจากมีเขตพื้นที่เพิ่มอีก 20 เขต ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการเรื่องคุณภาพการศึกษาดีขึ้นตามลำดับ เพราะจะมีคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลจังหวัดที่ยังไม่มีเขต ซึ่งจะส่งผลในการเติมเต็มพัฒนาโรงเรียนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น เปลี่ยนมาดูอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ ไปดูอุบัติเหตุหนุ่มใหญ่ขับกระบะเกิดหลับในครับ รถกระบะเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง ส่งผลให้ต้องติดคาอยู่ในห้องโดยสารนานกว่า 30 นาที จึงนำร่างออกมาได้ พนักงานเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์กู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์กู้ภัยสว่างกาฬสินธุ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักเนื่องจากคนขับหลับในพุ่งลงข้างทางบริเวณสวนป่าสมเด็จตำบลนาจารอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ถนนสายกาฬสินธุ์สมเด็จในจุดเกิดเหตุพบรถกระบะเชฟโรเลตสีขาวทะเบียนบใบไม้มม้า6608กาฬสินธุ์สภาพจอดอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทางคนขับเป็นชายติดอยู่ในห้องโดยสารไม่สามารถออกมาได้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดทางนำตัวผู้บาดเจ็บออกจากห้องโดยสารของตัวรถกระบะใช้เวลา 30 นาทีสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกจากตัวรถได้ต่อมาทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายวันนาอายุ 60 ปี เป็นชาวบ้านบ้านสวนป่าสมเด็จ จากการสอบถามญาติผู้บาดเจ็บให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บไปทำธุระในตัวเมืองกาฬสินธุ์ตั้งแต่ช่วงเช้าญาติได้เตือนว่าให้ระวังในการขับรถช่วงเช้าอาจจะหลับในกระทั่งมาถึงช่วงบ่ายได้รับแจ้งว่า เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากหลับในทำให้กระบะเสียหลักพุ่งลงข้างทางดังกล่าว ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับกระบะจะมีอาการหลับในประกอบกับสูงอายุจึงเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
มานั่นนั่นแรงจังออกเมื่อนอนสะกอนมาสั่น
เรา
ผู้เมียน่ะ
เมียบอก
เมียบอกเราไปเฮ็ดแต่อยู่น้ำวัดเราบ่ได้นอนบัดนี้ก็หลับในสันตัวบัดนี้
เรามาจากบ้านไหนนี่
เราเข้าไปในเมืองบัดนี้เราเข้าไปโอ้ยลุงเต้
มาจากในเมืองบ่เพิ่นไปเฮ็ดหยังมานี่
ไปหายายกับหลานจ้ะ
เพิ่นบ่ได้นอนหลายคืนแล้วบ่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอาชีพที่ชาวนาว่างเว้นจากการทำนา เขาก็หันมาทำอาชีพ ซึ่งปัจจุบันนี้ หลงเหลือให้เห็นน้อยแล้วนะครับ จะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดการรวมถึงคลิปท้ายข่าวช่วงหน้า ช่วงนี้พักสักครู่ครับ พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการบวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก FTTX ความเร็วสูงสุด 2,500 เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทยไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cable TV โทร 043-812-161
ไฮอินเทอร์เน็ต
แค่ไปซื้อของหน้าปากซอยบ่ต้องใส่ดอกหน้ากากอนามัยแป๊บเดียว แป๊บเดียวติดโควิด สิล้างมือเฮ็ดหยังดูดูเปลืองเจล เดี๋ยวกลับบ้านจังล้าง แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ติดโควิดหมู่ส่วนนางกินเหล้าบ่ต้องห่วงเดี๋ยวสิฟ้าวกลับแป๊บเดียว แป๊บเดียวติดโควิดพอเชื้อโควิดใส่เวลาติดแค่แป๊บเดียว ออกไปใส่กะอย่าประมาทอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกเทื่อล้างมือดูๆอยู่ห่างกันอย่างน้อย2 เมตรห่วมกันติดหมู่แยกกันอยู่เฮาสิรอดด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ข่าวประชาสัมพันธ์จาก MT Cable TV ถึงสมาชิกทุกท่าน MT Cable TV เพิ่มช่องทางการชำระค่าบริการ ผ่านทางการสแกน QR Code ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ให้สมาชิกสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ เพื่อชำระค่าบริการ หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 130-2-42203-2 ชื่อบัญชี นายชัยสวัสดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ จากนั้นให้ส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิก ผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cable TV โดยให้สมาชิกสแกน QR Code Line MT Cable TV ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อเข้าเป็นสมาชิก Line Group MT Cable TV เมื่อสมาชิกส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิกผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cable TV แล้ว จะมีข้อความตอบกลับยืนยันการชำระค่าบริการของสมาชิก สมาชิกสามารถสแกน QR Code ชำระค่าบริการ และ QR Code Line Group MT Cable TV ได้ที่แฟนเพจ Facebook ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์หรือหน้าจอ MT Cable TV ในรายการข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ช่วงที่ 2 กันต่อก่อนจะเป็นอุบัติเหตุนะครับมาดูอาชีพในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาของเกษตรกรไปกันที่อำเภอสัสขันธ์นะครับเป็นชายรายหนึ่งก็ว่างเว้นจากการทำนาก็เลยหันมายึดอาชีพย้อมผ้าแบบโบราณถ้าใครจะคุ้นชินก็จะได้ยินเสียงเคาะกระแป๋งหรือกระป๋องนะครับเพื่อจะเรียกลูกค้าให้มาโบกหรือว่ากวักมือเรียกให้ไปย้อมผ้าซึ่งก็เป็นอาชีพโบราณซึ่งปัจจุบันนี้หลงเหลือให้เห็นน้อยลงไปทุกที เสียงที่ได้ยินอยู่ขณะนี้ครับเป็นเสียงกระป๋องหรือกระแป๋งนะครับที่จะใช้เคาะเพื่อเป็นสัญญาณครับทำให้รู้ว่ามีบริการย้อมผ้าแบบโบราณมาบริการถึงหน้าบ้านซึ่งชายรายนี้นะครับเขาก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยจากเดิมจะเห็นว่ามีการปั่นจักรยานแต่ปัจจุบันก็ใช้รถจักรยานยนต์ครับขับขี่ไปตามหมู่บ้านพร้อมตะโกนเรียกลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านในชุมชนทั้งในชุมชนเมืองและก็ชุมชนต่างจังหวัดนะครับแต่ละอำเภอก็สร้างความแปลกตาให้กับผู้พบเห็นโดยเสียงที่คุ้นชินนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนเก่าแก่ก็จะเห็นคุ้นชินชินตาแต่เด็กยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับหากใครที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปก็จะรู้ว่าสัญญาณการเคาะกระแป๋งที่ได้ยินจะเป็นการย้อมผ้าแบบโบราณที่มาบริการถึงหน้าบ้าน ซึ่งชายรายนี้นะครับก็เป็นชาวอำเภอสัสขันธ์ครับก็บอกว่าหลังว่างเว้นจากการทำนาช่วงหน้าแล้งไม่มีรายได้จึงนำรถจักรยานยนต์ไปต่อพ่วงข้างพร้อมนำอุปกรณ์ย้อมผ้าแบบโบราณที่ใช้เพียงปี๊บและก็เตาฟืนใช้เป็นเครื่องมือในการย้อมผ้าที่สั่งจากโรงทอผ้าตระเวนรับจ้างย้อมผ้าชิ้นละ 80 บาทส่วนเชื้อเพลิงก็มักจะหาเก็บเอาตามริมทางนะครับก็จะเป็นไม้เพื่อเอามาเป็นฟืนครับในการที่จะทำให้มีการก่อไฟ และก็ตั้งปี๊บใส่น้ำลงไปใส่วัตถุในการย้อมผ้าย้อมสีก่อนจะนำผ้าลงไปย้อมตามความต้องการของลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ราคาย้อมผ้าอยู่ที่ชิ้นละ 80 บาทส่วนเชื้อเพลิงก็จะหาเอาตามข้างทางที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปทั้งเป็นท่อนไม้ท่อนฟืนต่างๆนำมาเป็นฟืน หลังตระเวนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และในอำเภอต่างๆในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวโดยรายได้ก็สามารถสร้างรายได้ใน1เดือนก็เป็นหลักหมื่นบาทก็อยู่ที่ว่าจะมีความขยันในการที่จะตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งส่วนใหญ่อาชีพนี้ก็ยังมีคนให้ความสนใจโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปก็มักจะเรียกใช้บริการ
บวชเณรนี่ก็ได้ออกงานทุกเด้อเป็นเสน่ห์ออกไปทั้งอุดรหนองบัวเลย
ครับ
ชัยภูมิชุมแพขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ด
ไปดูอุบัติเหตุนะครับเป็นกรณีของรถจักรยานยนต์ในส่วนของ หญิงสูงอายุครับจะไปส่งหลานไปโรงเรียนปรากฏว่าขับขี่รถจักรยานยนต์จะอ้อมวงเวียนโรงมวยเก่า ถนนอนันคนาถครับเสียหลักเนื่องจากลื่นครับมีคราบอยู่บนถนนซึ่งก็คาดว่าจะเป็นคราบที่มาจากรถเก็บขยะที่อาจจะมีน้ำสิ่งปฏิกูลไหลลงมาก็เลยทำให้เมื่อ หญิงสูงอายุท่านนี้นะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนหลานมาจะไปส่งหลานที่โรงเรียนมาเหยียบเข้าก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลงบาดเจ็บซึ่งก็ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย โดยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้ครับ1 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเองเหตุเกิดบริเวณวงเวียนโรงมวยเก่าถนนอนันคนาถเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในจุดเกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสูงอายุและก็มีเด็กหญิงนะครับ
ตอนเข้ามา
ซึ่งก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
มันแฉลบไปเลยบ่
ซึ่งหญิงสูงอายุมีศักดิ์เป็นยายนะครับกำลังจะไปส่งหลานสาวที่โรงเรียนครับแต่ว่าก็มาประสบอุบัติเหตุสภาพทั้งสองคนก็นั่งอยู่ข้างทางมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
มันเป็นน้ำถังขยะ
จากการสอบถามผู้บาดเจ็บก็ให้ข้อมูลว่าได้ขับขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะไปส่งหลานสาวที่โรงเรียนเมื่อมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าวงเวียนโรงมวย ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ไปเหยียบคราบซึ่งคาดว่าจะเป็นคราบสิ่งปฏิกูลที่ไหลลงมาจากรถเก็บขยะก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักควบคุมไม่อยู่ล้มลงส่งผลให้คุณยายและคุณหลานเนี่ยนะครับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามครับ ก็ผู้ประสบเหตุเองรวมถึงชาวบ้านก็ฝากเตือนนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ระมัดระวังครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ภาพชินตาแบบนี้ที่จะมีคราบสิ่งปฏิกูล อยู่บริเวณพื้นผิวการจราจรก็จะมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในช่วงเช้าดังนั้นก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณถนนเส้นนี้ที่สำคัญก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ขอจะให้ตรวจสอบให้ดีว่าการขนส่งในส่วนของขยะสิ่งปฏิกูลต่างๆมีการไหลทิ้งลงมาจากรถหรือไม่อย่างไรเพราะมันส่งผลให้ประชาชนประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บและเดือดร้อน
ยะรถขยะอันบ่
นั่นเองครับเปียกๆนั่นพี่ไปท้ายเอานั่นเปียกๆนั่น
ครับบ่ต้องถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกเฮาก็สิเอาไปออก
นี่
จ้า
ตัดออกนั่น
ก็ขี่มามันก็เบรกอยู่เดะล่ะแต่ว่าพอมันนี่มันมื่นตูดไปเลยแหมจ้ะ
เออ มันเป็นน้ำของรถขยะบ่ครับ
จ้าน้ำขยะ
หลายเที่ยทุกวันจันทร์นี่ประจำเลย
ช่วงนี้ไปติดตามคลิปท้ายข่าวครับ คลิปท้ายข่าวคลิปแรกวันนี้เป็นกรณีทุกข์ของชาวบ้านนะครับที่เขาเอามาแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับรถบรรทุกที่บรรทุกดินครับแต่ว่าทำดินหล่นเกลื่อนถนนไปดูคลิปครับ คลิปนี้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าสุดมักง่ายรถบรรทุกขนดินทำดินโคลนหล่นกระจายเต็มพื้นคนขับไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ มีการโพสต์คลิปนี้นะครับเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ข่าวประการ News Post โดยมีการโพสต์คลิปรถบรรทุกขนดินทำดินทำโคลนหล่นเต็มถนนเป็นทางยาวพร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าฝากถึงรถบรรทุกคันนี้ทำอะไรคิดถึงส่วนรวมบ้างรถจักรยานยนต์เกือบล้มเพราะคุณหลายคันแล้วเหตุเกิดถนนเทพารักษ์กรุงเทพ ไปดูอุบัติเหตุครับเป็นกรณีกระบะกลับรถกลางถนนทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ตามมาพุ่งชนเต็มๆ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 Facebook เลียบนิวส์ครับข่าวภาค 7 อาสาเพื่อสังคมนครปฐมได้โพสต์คลิปอุบัติเหตุรถกระบะเลี้ยวกลับรถตัดหน้ารถจักรยานยนต์กระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์นะครับผู้ขับขี่บาดเจ็บสาหัส ซึ่งทางโพสต์ได้เขียนข้อความระบุว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดกรณีรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะที่แยกคอกวัวเลยแยกงิ้วรายไปเล็กน้อยเมื่อช่วงเช้ามีผู้บาดเจ็บ1รายหมดสติปลุกไม่ตื่นอาการสาหัสและทำการเจาะปอดส่งตัวไปโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเอ็กซเรย์สมองเพิ่มเติมส่วนด้านคนขับกระบะไม่ได้จอดรถลงมาดูคนเจ็บขับหลบหนีไป ขอขอบคุณข้อมูลคลิปท้ายข่าวนะครับจากแฟนเพจ Facebook Live News ข่าวภาค 7 อาสาเพื่อสังคมนครปฐมรวมถึงแฟนเพจ Facebook ข่าวประการ News Post อยู่ไลฟ์คลิปเด็ด youtube.com facebook.com ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันที่ช่อง 4 ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ MT Cable TV ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันครับ และทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ทุกวัน ออกอากาศให้ชมกันในเวลา 20 นาฬิกา ออกอากาศซ้ำวันถัดไปในเวลา 1 นาฬิกา 5 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกา และ 17 นาฬิกา ทางช่อง 4 MT Cable TV ลากันด้วยพุทธสุภาษิตเช่นเคยนัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ชีวิตวิถีใหม่ ตระหนักไม่ตระหนกกาดอย่าตก กลับมารับชมข่าวได้ใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ